เพื่อนๆทักถามเข้ามาว่าค่าบำรุงรักษารถ vespa ครั้งหนึ่งนี้ใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งละเท่าไหร่ บวกกรองน้ำมันเครื่อง บวกค่าแรง บวกจุกจิก การเปลี่ยนยางของ vespa ครั้งหนึ่งใช้เงินประมาณนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อีกตีไป เพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งนะครับ เอายางด้วย ผมลืมตียางไปด้วยราคานี้ถูกไหม ราคานี้แพงไหม ราคานี้ถูกต้องหรือเปล่า สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมครับ OK UNBOX สำหรับคลิปนี้นะผมมานำเสนอเกี่ยวกับข้อมูลแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับ vespa ซึ่งเพื่อนๆทักถามเข้ามาว่าค่าบำรุงรักษารถ vespa ครั้งหนึ่งนี้ใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ สำหรับรถ vespa นะผมบอกก่อนเลยมันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะจุกจิกนิดนึงไม่ใช่จุกจิกอะไรเล็กๆน้อยๆหรืออะไรอะไรพังบ่อยๆอย่างนี้ไม่ใช่นะจุกจิกในที่นี้ก็คือระยะของการ service ถ้าอยากจะให้รถมันรู้สึกว่าขับดีเหมือนตอนแรกๆที่เราออกรถมานะค่อนข้างที่จะต้องเข้า service ค่อนข้างบ่อยเปลี่ยนอะไรให้ใหม่อยู่ตลอดเงี้ย ค่อนข้างบ่อยเพราะว่า vespa ใช้พอเริ่มเก่าพวกอะไหล่เริ่มเก่านี้มันเริ่มจะมีปัญหารถดังบ้างรถสั่นบ้างรถมีปัญหานู่นนี่นั่นบ้างเพราะฉะนั้น vespa เนี่ยค่อนข้างที่จะจุกจิกนิดนึงแล้วก็ค่า maintenance ค่อนข้างที่จะสูงผมจะบอกเพื่อนๆเลยคร่าวๆเลยเข้าประเด็นเลยคร่าวๆเลยนะในการ service maintenance เนี่ย vespa เนี่ยอันดับแรกเลยคือน้ำมันเครื่องที่คนถามมาเยอะที่สุดเลยก็คือ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งละเท่าไหร่แต่ครั้งละเท่าไหร่เนี่ยมันตอบเป็นตัวเลขเลยนะไม่ได้เพราะว่าในแต่ละที่เนี่ยเขาเปลี่ยนไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นศูนย์แต่ละศูนย์แต่ละจังหวัดค่าใช้จ่ายก็ไม่เท่ากันแล้วเข้าร้านนอกเข้า shop นอกแต่ละร้านก็ไม่เท่ากันเพราะในตัวของน้ำมันเครื่องเอง ในตัวของค่าอะไรอย่างเช่นกรองน้ำมันเครื่องหรือว่า O-ring หรือว่าค่าช่างค่าแรงเนี่ยมันไม่เท่ากันผมก็เลยจะประมาณให้คลิปนี้จะเป็นการประมาณให้ว่าในการ service หรือ maintenance Vespa แต่ละครั้งหรือว่าแต่ละจุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับผม ผมเริ่มด้วยตัวของน้ำมันเครื่องเลยน้ำมันเครื่อง จะมีข้อแตกต่างอยู่2อย่างก็คือในการเข้าศูนย์กับการเปลี่ยนร้านนอกในการเข้าศูนย์เนี่ยเวลาเราซื้อน้ำมันเครื่องเนี่ยจะบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่าบางทีเข้าศูนย์ที่เห็นว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงกว่าการเข้า shop นอกก็คือน้ำมันเครื่องเวลาเขาขายอ่ะ vespa เปลี่ยนลิตรนิดๆลิตร2ถึงลิตร3ถึงลิตร5สมมุตินะแต่ในการขายน้ำมันเครื่องของเขาของศูนย์เนี่ยเขาจะขายอยู่ประมาณ2ลิตรเลยก็คือคุณเปลี่ยนไม่หมดคุณก็ถือกลับบ้านแต่ผมเห็นส่วนมากเลยอ่ะพอรอบนี้เขาเปลี่ยนไม่หมดเขาถือกลับบ้านถูกไหมรอบหน้าแม่งไปเปลี่ยนเขาก็ไม่มีใครเขาถือแบบน้ำมันเครื่องเก่าไปด้วยอย่างนี้หรอกสุดท้ายแล้วก็ซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง แต่ว่าถ้าเปลี่ยนข้างนอกบางร้านนะครับเขาก็จะเอาแบบโอเคคุณซื้อลิตรครึ่งนะเขาก็จะคิดราคาแค่ลิตรครึ่งเพราะว่าอีกครึ่งนึงน่ะเขาก็จะเปลี่ยนคันอื่นได้อยู่คันอื่นเข้ามาอย่างนี้เขาก็เลยจะไม่ค่อยซีเรียสในเรื่องนี้เท่าไหร่เขาจะคิดลูกค้าแค่โอเคเพราะว่ามันแพงอ่ะนะก็คิดแค่ลิตรครึ่งไม่ได้คิดเต็ม2ลิตรแล้วก็ไม่ได้ให้กลับบ้านมันก็จะพอดีในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง1ครั้งนะครับผมจะเอาเป็น rate น้ำมันเครื่องที่เป็นตัวสังเคราะห์แท้นะครับสังเคราะห์100ซึ่งราคาส่วนมากเนี่ยมันจะอยู่390ต่อลิตรผมตีไป400แล้วกันผมตีไปอย่างแพงเลย400แต่แล้วแต่ยี่ห้ออีกนะมันมีตั้งแต่300 400 500 600ต่อลิตรนะครับก็แล้วแต่แต่ว่าเราใช้2ลิตรก็เท่ากับคูณ2ถูกไหมเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง1ครั้งนะครับน้ำมันเครื่องผมเอาราคาที่แพงที่สุดนะ400คูณ2น้ำมันเครื่อง2ลิตรนะครับกองน้ำมันเครื่องประมาณ300ค่าแรงช่างประมาณนะครับ100มีค่าโอลิงจุกจิกนิดหน่อยนะครับแล้วแต่ที่ที่เขาเปลี่ยนให้ก็จะมีประมาณสัก100แล้วกันเพราะฉะนั้นเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง1ครั้งนะฮะเปลี่ยนที่ศูนย์ ใช้เงินอยู่ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 บาทนะ 1,200 ถึง 1,500 บาทแต่ถ้าเปลี่ยนข้างนอกล่ะถ้าเปลี่ยนข้างนอกคิดน้ำมันเครื่องแค่พอดีใช่ไหมเป็นลิตรครึ่ง400ลิตรครึ่งก็จะอยู่ที่600บวกกองน้ำมันเครื่องบวกค่าแรงบวกจุกจิก ก็จะอยู่ที่1,000 กว่าบาท ผมก็จะแนะนำเพื่อนๆทุกคนอีกทีหนึ่งนะว่าน้ำมันเครื่องเราเข้าศูนย์นี่ควรเข้าตอนที่รถเรายังใหม่อยู่รถทุกคันจะมี warranty จากศูนย์หมายความว่าในระยะ1ปีที่เขา warranty ให้เราเราควรที่จะเข้าศูนย์มันแพงหน่อยก็จริงแต่ว่าหลังจากที่เราใช้บริการแล้วอ่ะมันมีในเรื่องของ warranty ของอะไหล่เครื่องมีปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นเราสามารถที่จะเคลมได้หรือว่าคุยได้เพราะว่าเราเข้าศูนย์ตลอดทุกครั้งนะแต่ว่าหลังจากหมด warranty อ่ะเราก็เข้าข้างนอกไปมันอาจจะถูกมันถูกกว่าอยู่แล้วมันถูกกว่า เราเข้าศูนย์ก็โอเคแต่ว่าช่วงที่รถมี warranty อยู่1ปีแรกนะผมแนะนำให้เข้าศูนย์ไปก่อนทีนี้มันก็จะมีน้ำมันเฟืองท้ายด้วยน้ำมันเฟืองท้ายก็บวกเข้าไปอีกสักประมาณสัก200ถึง250เพราะฉะนั้นผมจะขอให้เลย vespa เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง1ครั้งใช้เงินประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทครับซึ่งแพงกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไปใน CC เดียวกันนะ Service Maintenance ต่อไปที่ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนกันตลอดแล้วก็เปลี่ยนกันบ่อยแล้วก็ถามเข้ามาบ่อยก็คือเรื่องของยาง เปลี่ยนยาง vespa ไม่เหมือนเปลี่ยนยางรถทั่วไปนะครับรถทั่วไปพวกสกูปปี้อะไรเงี้ยราคาค่อนข้างที่จะถูก rate จะอยู่ที่พันกว่าแต่สำหรับ vespa นะครับผมก็จะมีให้ยางให้เลือกอีกเหมือนกันนั่นแหละ ยางของ vespa เนี่ย ก็จะมีหลายยี่ห้อเพราะว่ามันเป็นขอบ12ก็จะมีหลายยี่ห้อทำมาทั่วไปแต่ส่วนมากที่เปลี่ยนกันเนี่ย การเปลี่ยนยางของ vespa ครั้งหนึ่งใช้เงินประมาณนะครับ 2,000 นะครับ ถึง 3,000 บาท แต่ถ้าเป็นยางไทยยางที่เป็นเกรดต่ำลงมาก็จะอยู่ที่1,000กว่าบาทถึง 2,000 บาท เพราะฉะนั้นเปลี่ยนยางรถ vespa 1ครั้งใช้ตังค์ประมาณนะครับ 1,500 ถึง 3,000 บาท อ้าวจบเรื่องยางไปต่อไปนะครับเป็นราคาของพวกชุดข้างเวสป้าเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันเอาเรื่องในที่นี้เลยคือเรื่องของราคาค่อนข้างที่จะราคาสูงนิดนึงนะครับผมยกตัวอย่างแค่สายพานนะครับสายพานของรถญี่ปุ่นทั่วไปHonda นะครับ Yamaha blah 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 นะครับสายพานเส้นหนึ่งก็จะอยู่ที่หลักร้อยแต่ vespa สายพานอยู่ที่หลักพันในการเปลี่ยนสายพานหรือการบำรุงรักษาชุดข้างของ vespa นะครับผมจะตีไปเลยสายพานอ่ะผมตีไปสายพาน 1,400 อันนี้ก็แล้วแต่นะผมไม่สามารถที่จะเคาะตัวเลขที่เป็นเป๊ะๆได้เพราะแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ เม็ดตุ้มน้ำหนักนะครับผมก็จะมีให้เราเลือกทั้งของเทียมและของแท้แต่ผมจะเลือกใช้ของแท้นะครับ ของแท้ก็จะอยู่ประมาณ950อันนี้คือเบื้องต้นนะเรายังไม่ได้ลงลึกถึง detail ถึงพวกเปลี่ยนคลัตช์หรืออะไรที่ว่าควรเปลี่ยนหลังจาก10,000หรือ 20,000 กิโลนะครับแล้วก็มีตัวล็อกนะครับตัวล็อกพลาสติก จะอยู่ที่ผมตีไป250ค่าแรงช่างอีก200เพราะฉะนั้นในการบำรุงรักษาชุดข้างเวสป้านะครับครั้งหนึ่งเราจะใช้ตังค์อยู่ที่ 2,800 ถึง 3,200 บาทซึ่งต่างกันกับรถญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะเยอะ ผมเรียกได้ว่าประมาณ3เท่าเลยทีเดียว รถญี่ปุ่นอาจจะใช้ตังค์แค่ประมาณ 1,500 ไม่เกิน 2,000 บาทมาดูเรื่องของแบตเตอรี่แบตเตอรี่คือเรื่องที่คนค่อนข้างถามกันเข้ามาเยอะมากพอๆกับตัวน้ำมันเครื่องเลยนะฮะแบตเตอรี่vespa นะครับราคาค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนะครับใน รถญี่ปุ่นทั่วไปแบตเตอรี่นะฮะผมจะใช้เบอร์แค่เบอร์4เบอร์5ซึ่งราคาจะอยู่หลักร้อยแต่vespa เนี่ยแบตเตอรี่นะครับใช้เบอร์7กับเบอร์12เบอร์12นี่ก็คือใช้ตั้งแต่รุ่น300ขึ้นไปนะครับเบอร์7จะใช้เป็น LX S Prima Sprint แล้วก็พวกรถvespa ที่มีขนาด 125 cc นะครับลูกหนึ่งนะฮะมันก็จะแบ่ง segment เป็นเกรด ของตัวยี่ห้อแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งถ้าแบตไทยผมก็ประมาณให้หลักร้อยถึงพันต้นๆแต่ถ้าเป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่มีชื่อหรือว่ามีมาตรฐานหน่อยก็จะราคาสูงขึ้นมาตามคุณภาพของ product นะครับผม อย่างเช่น ถ้าเป็นของ FB แบตเตอรี่นะครับราคาก็จะอยู่ที่พันกว่าบาทพันกว่าบาทในที่นี้ก็คือ 1,000 ถึง 1,500 บาทแต่ถ้าเป็นยูซ่าแท้นะครับผมก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเป็นแบตที่ดีที่สุดแต่ยูซ่านี่เป็นแบตที่ OEM ใช้เยอะที่สุดนะครับในโลกนะครับเป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดก็จะอยู่ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทถึง 2,300 บาทประมาณนี้นะประมาณแล้วแต่ร้านนะครับส่วนขยับขึ้นมาถ้าเป็นตัว GTS 300 นะฮะผมก็จะใช้แบตเตอรี่เบอร์ 12 ซึ่งราคาก็จะแพงขึ้นมาอีก ราคาจะอยู่ที่ประมาณนะคะ 2,200 ถึง 2,800 บาท แล้วแต่ยี่ห้อและก็แล้วแต่ร้านที่เขาจะขายนะฮะผม เพราะฉะนั้น ราคาของแบตเตอรี่ vespa เราจะใช้เงินอยู่ที่นะฮะ 1,000 ถึง 2,500 บาท ประมาณนี้ ผมจะประมาณราคาให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ใช้รถ vespa นะฮะได้มีตัวเปรียบเทียบเนาะแล้วก็ได้มีความรู้หรือราคากลางในการที่จะ service maintenance และก็เตรียมตัว อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ vespa ครั้งหนึ่งถ้าลองใช้รถไปสัก 2-3 ปีแล้วลอง service maintenance ชุดใหญ่ดูนะ ชุดน้ำมันเครื่อง 1,500 ตีไปนะ ชุดข้างอีก 2,000 กว่าแล้วก็แบตเตอรี่อีกตีไป เพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งนะครับ เอายางด้วย ผมลืมตียางไปด้วยอ่ะเพราะฉะนั้น vespa นะครับ เวลามา service maintenance ชุดใหญ่เนาะผมเรียกว่าชุดใหญ่ละกันครั้งหนึ่งเนี่ย จะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาท แล้วแต่ร้านแต่ให้เตรียมตัวไว้ใน rate ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าเพื่อนเพื่อนค่อนข้างถามเข้ามาเยอะเหลือเกิน ราคานี้ถูกไหมราคานี้แพงไหมราคานี้ถูกต้องหรือเปล่า หรืออะไรเงี้ยจริงราคา vespa น่ะมันแพงไม่ต้องตกใจ มันเป็นราคานี้อยู่แล้ว ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันกับรถที่เป็นรถแบรนด์ญี่ปุ่นนะ ซึ่งมันค่อนข้างห่างกันค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆที่ใช้ vespa นี่ก็ต้องทำใจเลยนะครับ แต่ว่าเป็นปกติฮะ เพราะว่าตัวคุณภาพของอะไหล่เขาค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ต้องใช้ของอย่างดี ก็เลยอาจจะแพงกว่าเป็นปกติทั่วไปนะฮะผม โอเค เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คิดว่า ผมก็อาจจะตอบคำถามให้กับหลาย ๆ คน แล้วก็หลาย ๆ คนที่กำลังอยากรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องค่าบำรุงรักษา Service Maintenance นะครับรถ New Vespa นะครับว่าอยู่ที่rate ประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอ่ะ ในคลิปนี้มีคำตอบแล้ว เพื่อน ๆ ลองไปดู แล้วก็ลองไปเปรียบเทียบดู แล้วก็เอาราคาที่ตัวเองรับไหว เพราะว่า product หรือสินค้าหรือว่าอะไรเนี่ย มันมีให้เราเลือกนะค่อนข้างหลายแบรนด์ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ ของแพงเลยหรือก็ไม่แนะนำให้ใช้ของที่ถูกมากเลย เพราะว่าการที่เราซื้อของถูกไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ของที่ดีมาก และก็การที่เราซื้อของแพงก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ของที่ใช้งานได้นานจนคุ้มขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีความพอดี เป็นตัวเลือกเนาะให้เพื่อนๆเนี่ยลองศึกษาแล้วก็ลองเลือกดูว่าควรจะใช้แบบไหนที่พอดีตัวเองสำหรับวันนี้คลิป OK UNBOX นะครับก็มาให้ความรู้เนาะเกี่ยวกับเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับ vespa นะครับผมไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปหน้าเพื่อนๆส่งเรื่องอะไรที่อยากรู้มาเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับผมขอบคุณมากครับผม OK UNBOX ครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับผม